ขอทักทายพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รัก ทุกๆท่านโดยกับคำทักทายของชาวสวรรค์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องที่เราได้ตามหน้าที่บ่าวในการศึกษาหาความรู้เรื่องราวของศาสนา เรื่องราวที่ทำให้เราเข้าใกล้ชิดพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันที่เรากำลังศึกษาหาความรู้ผู้คนจำนวนมากก็ผินหลังให้กับการศึกษาความรู้แล้วก็ค่อยๆเดินออกห่างจากแนวทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแนะนำหนังสือครับหนังสือนวากิดุลอิสลามครับหรือว่าสิ่งที่ทำให้เสียอิสลามแปลเป็นไทยก็เพิ่มคำว่า10ประการไปเลย10ประการที่ทำให้เสียอิสลามจริงๆแล้ว10ประการนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในอิจมะหรือว่ามติเอกฉันท์ของปวงปราชญ์นักวิชาการอิสลามนะครับใน10ข้อนี้ไม่มีใครเถียงแล้วว่า10ข้อนี้ไม่ทำให้ตกมุรตัดหรือว่าสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมสิ่งที่ทำให้เสียอิสลามเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่10ข้อเท่านั้นแต่มีถึง400ข้อเลยแต่10ข้อนี้ทำให้ คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายๆไม่ต้องไปถกเถียงอะไรกันนิดนึงครับท่านพี่น้องในคำว่านวากิดเนี่ยมันเป็นคำพหูพจน์เอกพจน์ของมันก็คือคำว่านากิดที่แปลว่าสิ่งที่ทำลายสิ่งที่ทำให้เสียหายนะครับ ส่วนคำว่าอิสลามก็คือศาสนาที่แสดงถึงการยอมจำนนต่อ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสติสลามุลิลลาฮิบิตเตาฮีดยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺด้วยกับการมอบเอกภาพต่อพระองค์คำว่าอิสลามอย่างถูกต้องต้องแปลว่าการยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับมาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับเวลาพูดถึงท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ยพี่น้องอาจจะคุ้นกับคำว่าวะฮาบี นะครับวะฮาบีหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าโกมูดอหรือว่าที่แปลว่าเป็นคณะใหม่อะไรต่างๆเนี่ยเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบท่านก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นอัลมุญัดดิดเป็นผู้ที่มาฟื้นฟูอิสลามไม่ได้มาต่อเติมหรือว่าตัดทอนในเรื่องราวศาสนาถ้าพี่น้องได้สังเกตในเนื้อหางานเขียนของท่านเนี่ยลักษณะพิเศษของนักวิชาการที่อยู่ในหนทางที่ถูกต้องเนี่ยเวลาเขาอธิบายหลักการแล้วเนี่ยเขาจะเสริมด้วยกับหลักฐานจากหะดีษจากกุรอานทันทีเลยและเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบก็มีลักษณะการเขียนเช่นนั้นนะครับคนที่ไม่ชอบท่านก็จะเรียกตั้งฉายาว่าเป็นวะฮบี ถ้าใครตามวะฮบีเนี่ยถือว่าตามแนวทางที่หลงผิดคนที่ไม่ชอบก็จะพูดแนวทางนี้ก็เลยอยากให้พี่น้อง <coughs> หาเวลาว่างศึกษาประวัติของท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง <coughs> อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศซาอุดิอาระเบียเช่นกันเพราะว่า <coughs> ท่านได้บุกเบิกแล้วก็ฟื้นฟูอิสลามเป็นประวัติศาสตร์ที่งดงามมากก็อยากจะให้พี่น้องลองศึกษาดูนะครับมาดูกันครับผมหน้าแรกของเราครับก็ชื่อหัวข้อในวันนี้10ประการที่ทำให้เสียอิสลามโดยเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบอธิบายโดยเชคซอและห์ อัลฟาวซาน ฮะฟิซะฮุลลอฮ์และผมก็นำเสนออับดุลคอบีรข้างต้นเนี่ย10ประการมีอะไรบ้างโดยสรุปนะครับข้อแรกก็คือการทำชิริกนะครับพี่น้องจะได้ยินมาตลอดว่าการทำชิริกเป็นสิ่งที่ทำให้เสียอิสลามเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุดนะครับประการที่2ก็คือการสร้างสื่อกลางระหว่างเรากับอัลลอฮ์นะครับระหว่างบ่าวกับอัลลอฮ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เสียอิสลามข้อถัดมานะครับประการที่3ก็คือการ ยืนยันการรับรองว่ากาเฟรเป็นมุสลิมเนี่ยหรือว่ากาเฟรอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะจะมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวโปรดติดตามกันนะครับประการที่4ครับการเชื่อว่ามีหลักการอื่นหรือแนวคิดอื่นที่มันยิ่งใหญ่กว่าอิสลามมันถูกต้องมากกว่าอิสลามเนี่ยก็จะทำให้เป็นกาเฟรได้ ประการที่5คือการโกรธในหลักการของศาสนาหลักการที่เราต้องให้เกียรตินะครับกลับไปโกรธก็จะทำให้เรากลายเป็นกาเฟรได้ประการที่6ครับคือการ เย้ยหยันทำให้ศาสนาของอัลลอฮ์หลักการศาสนาเป็นสิ่งที่ด้อยค่าไปนะครับประการที่7ครับการยุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์ครับประการที่8ครับการช่วยเหลือกาเฟรในการฆ่าฟันในการทำร้ายมุสลิมเนี่ยก็จะทำให้เรากลายเป็นกาเฟรได้ถ้าหากไปล่วงเกินสู่บาปแบบนั้นประการที่9ครับการเชื่อว่ามุสลิมคนหนึ่งสามารถหลุดพ้นหรือว่าไม่ต้องใช้หลักการไม่ต้องอยู่ภายใต้หลักการแบบนี้ก็จะทำให้คนคนนั้นเป็นกาเฟรได้การที่10ครับคือการผินหลังให้กับหลักการศาสนาไม่สนใจแล้วก็ไม่เรียนในเรื่องราวของศาสนาอันนี้ก็เป็นอันตรายที่จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นกาเฟรได้หน้าต่อไปที่อยากปูพื้นฐานให้กับท่านพี่น้องก็คือสิ่งที่เรียกว่าบาป3ด่านนะครับมันเป็นคำบรรยายของท่านอาจารย์ชารีฟ วงศ์เสงี่ยมฮะฟิซะฮุลลอฮ์นะครับเป็นการสรุปเนื้อหาบาปทั้งหมดในอิสลามเนี่ยเป็น3ประการ3ประเภทหลักๆนะครับด่านแรกครับพี่น้องดูครับบาปที่อันตรายที่สุดร้ายแรงที่สุดหากตายในสภาพนี้สภาพที่ไม่ละทิ้งบาปนี้จะต้องอยู่ในนรกตลอดกาลเช่นบาปชิริกบาปที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์หรือว่ากุฟรบาปที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื้อหาทั้งหมดของเราในวันนี้เกี่ยวข้องกับบาปด่านหนึ่งบาปที่ร้ายแรงที่สุดถ้าหากไม่เตาบะห์ตัวก็จะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมและตายในสภาพนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกทรมานในนรกตลอดกาลซึ่งเป็นการทรมานที่เราไม่สามารถจินตนาการถึงได้ว่ามันเจ็บปวดมันเลวร้ายขนาดไหน ตาไม่เคยเห็น หูไม่เคยได้ยิน ร่างกายไม่เคยสัมผัสใจไม่อาจจินตนาการถึงได้นะครับมาดูบาปด่าน2ครับการทำบิดอะห์บาปที่อันตรายรองลงมา คือการทรยศต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการต่อเติมในเรื่องราวของศาสนาหรือการทำอิบาดะห์โดยที่ไม่มีแบบอย่างจากท่านนบีจากความดีมันก็จะกลายเป็นความไม่ดีกันไปในทันทีซึ่งในเรื่องนี้ครับมันมีรายละเอียดในเชิงลึกก็ผมจะยังไม่พูดในตรงนี้นะครับบาปประการที่3นะครับที่เรียกว่ามะซียะห์การฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบาปที่เราลึกซึ้งกันดีแบ่งออกเป็น2ประเภท2ประการด้วยกันนะครับประการที่1ก็คือบาปใหญ่ประการที่2ก็คือบาปเล็กแต่ท่านพี่น้องครับบาปทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราตกนรกได้อย่าคิดว่าบาปเป็นเพียงแค่ก้อนหินก้อนกรวดก้อนเล็กๆเพราะว่าก้อนกรวดเนี่ยก้อนกรวดก้อนเล็กๆเนี่ยถ้าหากมันรวมมันมีมากขึ้นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก้อนกรวดก็กลายเป็นภูเขาที่ ใหญ่ได้ ภูเขาที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถล้มมาทับเราทำให้เกิดอันตรายความเสียหายกับชีวิตได้นะครับก็อยากให้ เราขออภัยโทษกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีคำกวีอาหรับได้บอกว่าตะซิลอิลาฮะวะอันตะตุซฮิรุฮุบบะฮูฮาซามะฮาลุนฟิลกิยาสบะดีอุลากานะฮุบบุกะศอดิกันละอะตะตะฮูอินนัลมุฮิบบะลิมันยุฮิบบุมุตีอุมีความหมายว่าคุณฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮ์ฝ่าฝืนต่อพระผู้เป็นเจ้าและคุณอ้างว่ารักพระองค์นี่เป็นสิ่งที่ไม่กินกับ หลักสติปัญญาหลักการทางเหตุผลเพราะคนที่เขารักเพราะคนที่มีความรักเขาจะเชื่อฟังผู้ที่เขารักก็เป็นสิ่งที่เป็นคำตักเตือนที่งดงามมากนะครับบาป3ด่านเนื้อหาเราทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ในบาปด่านที่1นะครับ